เดี๋ยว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 มีบันไดขึ้น กลัวร่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรยืนตรงนี้ อ่ะยืนแอบตรงนี้อย่าจับอะไรนะ
อ่าฮะ
มา
ได้ไหม โอ้มองไม่เห็นคนน่ะ นะ โอ้โห
เล่นเองก่อน
ดูดูดู คือแบบ
หมอกหนามากครับ
เฮ้ย นี่ขนาดขึ้นตอนกลางคืนยังเหนื่อยนะคะ แล้วตอนกลางวันไม่อยากพูดถึง
คือที่ต้องเสียเพราะอะไรไม่เพราะเราเหนื่อยนะมันเราหายใจแรงใช่ไหมละอองน้ำมันก็เยอะใช่ไหม แล้วอากาศ
อากาศดูดูดูค่ะ ดูค่ะ
คือ
หมอกค่ะ หมอก ให้ดูหมอกนะคะ โอ้ และมองย้อนกลับไปข้างหลัง ดู โอ้โห หมอก โอเค ไปกันต่อ โอ้
หนึ่ง นะคะ เป็นพระเทพประธานพรรุ่นทุ่งเศรษฐี นะคะ สาธุเจ้าค่ะ มาด้วยกันใช่
นี่มันเป็นความ
โ
ไหมคะ
ดิบของป่า
ห
อ๋อลูก
นี่
สุดยอด
ๆหนอโตขนาดนี้แล้ว
อันนี้
เหมือนเพื่อน
อื้อหือ
คือแบบ
กันนะหนูว่าเหมือนไม่ใช่ไม่ใช่แม่เลยไม่ใช่
มองไม่เห็นอะไรเลย
สามทุ่มเองนะตอนนี้
พ่อเลย เหมือนเพื่อนกันแล้วดูดิยืนเท่ากันหมดแล้ว
พี่ต้องเป็นคนถือกล้องเพราะว่าพี่สูงกว่าน้อง
แล้วมีไหว้รัฐบาลกันยังจ๊ะ ขึ้นข้างบนไหมคะ
หนาวค่ะ อากาศเย็น
หกร้อยเมตรนะ
ดีที่เตรียมเสื้อแขนยาวมา มองไปข้างหลังดีไม่เห็นคนเลย
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บแล้วก็จะถึงห้องน้ำ
ไม่เห็นระวังเหยียบหินค่ะ เก่งมาก
ตอนนี้
สุดยอด นี่เริ่มจะท้ออยู่ แต่ครึ่งทางแล้วค่ะ มองไม่เห็นทางไปทางไหนอ่ะ
อย่างนี้อย่างนี้
มีระฆัง
พอนะ พอไหม
ฮะ เดี๋ยวค่ะ มีระฆังแต่ว่าไม่มีเหรียญเอามีมีมีอ่ะ ให้คนให้เหรียญนี่
ไปก่อนเลย
ไปแล้ว เฮ้ยเขาต้องขึ้นแต่ทางนู้นเปล่าทางนู้นขึ้น เราไม่ต้องเคาะแล้ว เพราะว่า หรือต้องลงตรงนู้นเคาะไป
เขาลงทางไหนกันเขาทางนี้
ไม่รู้
ทางนี้อันนี้อันนี้ทางกลับอันนี้ทางกลับ
เราก็จะ ถ้าทางกลับเขาก็ต้องเคาะอีกรอบใช่ไหม
อ่า
ตอนมาเราเคาะแล้วไม่ต้องไปงั้นนะ
หมอกหนามาก
เออเรามองไม่เห็นทาง
ให้เขาไปก่อน อืมพักก่อน